สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายมาจ้าพี่น้อง <laughs> มามื้อนี้มายำคอหมูย่างกินกัน อาต้อยสิลองเฮ็ดกินกับน้ำพริกลาบอะนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวต่อยเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ก่อนอื่นอาต้อยก็สิมาปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะอาต้อยก็สิใส่หยังก่อนเนาะบัดนี้ เฮ้ยใส่หยังเนาะ พริกลาบพี่น้องเดี๋ยวต่อยสิเทียบให้เห็นเนาะ ไว้ใกล้ๆเลยจ้ะ พริกลาบอาต้อยสิใส่ไปก่อน หนึ่งซ้อน อ่ะเกือบสองซ้อนนะพี่น้องเนาะ ลองพี่น้อง แล้วต่อยสิใส่บักนาวบีบบักนาวลงไปอีกอันหนึ่ง ยำสดๆเลยพี่น้อง ให้กับพี่น้องเห็นนะนะ จักน้ำพริกลาบเขาเปรี้ยวบ่นะลองเบิ่งก่อน น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ซ้อนอาต้อยบัดนี้เอ้า โอ้นี่ <laughs> วางเองหาบ่เห็นเอง น้ำปลาสองซ้อนก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนอาต้อยบ่มีข้าวคั่ว แล้วก็ อันนี้ก็ผงนัวอาต้อย อาต้อยผมหลายใส่หลายฮึบ พี่น้อง ผักใส่ลงไปเลยนี่ก็มีกระเทียม หอมแดงพี่น้องแล้วก็ อีหยังเนาะ สะระแหน่พี่น้องมีสะระแหน่ อาต้อยบ่มีข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย มาจ้ะบัดนี้ อาต้อยก็สิจัดการกับอันนี้ก่อน คอหมูย่างมื้อนี้ย่างหมูให้คุณลุงกับลูกนะพี่น้อง ก็เลยโอ๊ยจักเปิดอ๋อเปิดนึกว่าบ่ได้เปิดวิดีโอตายก็คักแต่บ่ได้เปิด มาจ้ะ นี่จ้ะ หนีบไป หมูนุ่มๆอาต้อยสิใส่ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้อหมูพี่น้อง ถามว่าหิวบ่บ่ค่อยหิวอาต้อยเมื่อวานไปหาหมอมาเนาะเดี๋ยวอัปเดตอาการอาต้อยนำแหละ ก็หมอบอกทุกอย่างของอาต้อยไทรอยด์ก็โอเคปกตินะแต่ก็ให้กินยาบ่ได้ เพิ่มหรือลดเนาะแล้วก็ตรวจที่ว่าอาต้อยท้องอืดนะเขาก็ให้ยามากินพี่น้องให้ยาแบบเป็นหยดมาเนาะ มากิน20หยด เขาบอกว่าถ้าบ่ดีขึ้นอีก2 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็จังไปตรวจใหม่ มันก็ยังอืดๆท้องอยู่พี่น้องนี่จักอาต้อยสิกินได้หลายบ่หลายหมอให้อาต้อยระวังเรื่องอาหารการกินนำเด้อพี่น้อง บ่ให้กินอาหารนั่นเร็วนะให้เคี้ยวซ่าๆจังซั่นนะ เพราะต้อยเคยเป็นลำไส้ใหญ่อักเสบ ลำไส้ใหญ่อักเสบ แม่น อาต้อยเคยเป็นมาแล้วเนาะ ฮัลโหล my friend มาเด้อ my friend มา โอ้ย คือเอิ้นสลัดหยังเนาะบัดนี้ ต้อยสิขอวางอันนี้ตรงนี้พี่น้อง บ่ขวางดอกเนาะจ้ะเนาะ เก็บก่อน ยำสองตอนพี่น้องมาเบิ่ง จักรสชาติสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย อยากลองน้ำพริกลาบน่ะนะ หอมหอมพี่น้อง เสียดายอาต้อยบ่มีข้าวคั่ว หรือมีเหรอ โอ้ย มีก็บ่ใส่ดอกพี่น้อง <laughs> ค่ะ ลูกพี่ยิบมันนะ มาจ้ะ สิลองชิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักนาวอีก เพราะว่าคอหมูมันเขาสิหมักออกมาเค็มๆ นิดๆ อยู่แล้ว อาต้อยต้องระวังจ้ะ เรื่องความเผ็ด พี่น้อง สีเขา เบิ่ง โอ้โห ชิมกัน อาต้อยว่าให้ส้ม ส้มนิดนึง อาต้อยมักส้ม บักนาวก็เกือบหมดหน่วยเด้อพี่น้อง แล้วใส่แทน ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง เผ็ด เผ็ด แต่อาต้อยยังบ่กล้าใส่หลาย เพราะว่าอาต้อยยังรับรสชาติบ่ค่อยได้ปานใด มีความรู้สึกนะ ขนาดกินหยังเค็มก็ยังว่าเจ้าของบ่เค็ม อาต้อยจึงได้ปรุงของ พยายามปรุงจืดไว้ก่อนนะพี่น้อง ใส่น้ำพริกลาบอีกหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาช้อนไม้ตัก ตักไปอีก พี่น้องเอ้ย งานนี่ อาต้อยก็มีข้าวเหนียวนำเด้อจ้ะเด้อ หมูก็เหลืออยู่นี่พี่น้อง เหลือก็เก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอก็ยังหั่นมาเพิ่มอีก อาต้อยสิเริ่มนะ เริ่มกิน มาพี่น้องมา โอ้ย แซ่บคักแล้ว หอมพี่น้อง หอมหอม แต่มีข้าวคั่วใส่เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เบิ่งยาวแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง อาต้อยสิเบิ่งเลยรสชาติ รสชาติน่ะ สีสันเขาพี่น้อง โอ้โหย โอ้ย ถาดอาต้อยตกเด้ คือได้ อาต้อยนึ่งข้าวเหนียวก็ติ๊บบักใหญ่นะพี่น้อง พี่น้อง นึ่งไว้ว่างหันอาต้อยย่างหมูย่างหยังให้ลูกกับคุณลุงอะนะ เพิ่นแบบกินขนมปัง ลูกก็กินข้าวเหนียวไปหน่อยนึง แล้วก็เห็นอาต้อยเอาข้าวเหนียวไปจิ้มกับถาดที่เฮาทอดเนื้อน่ะพี่น้อง ที่เฮาย่างเนื้อน่ะ มันแซ่บอีตรงนั้น ตรงมันไหม้อะเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง อาต้อยกินแล้วเด้อ ก็มาเบิ่งผักก่อน อาต้อยลืมบอกเนาะ ผักกับแกล้มก็มีสลัดธรรมดานี่แหละจ้ะ สลัดใบเขียว แล้วก็มีสะระแหน่ไปเด็ดมาจากสวน อาต้อยก็เพิ่งลงได้ประมาณ 2 อาทิตย์พี่น้อง มันเจอฝนเนาะ มันก็แตกขึ้นงามๆ แล้วก็ โอ้ย เนี่ยอาต้อยมีพริก อ่ะ พริกแห้งใส่ลงไปนำเนาะพี่น้องเนี่ย จ้ะ กินข้าวรองท้องกันพี่น้อง ให้มองอีกเทื่อนึง อาต้อยเฮ็ดเป็นรูปโปรไฟล์นะพี่น้อง <laughs> เพราะอาต้อยบ่ได้มีผู้ใดมาถ่ายกล้องให้เนาะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ หมูเขานุ่ม ไม่อยากจะกินฮอดข้าวได้บัดนี้ แกมพริกน้ำ เนี่ยพี่น้องได้กินมันหอม หอมน้ำพริกลาบ คอหมูนุ่มมากเลยพี่น้อง หอมแขกอันนี้ จักมาจากไสบุ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง หอมอันนี้ มันมีสองอย่างนะ แบบหัวกลมๆ น่ะบ่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้หัวมันยาวๆ พี่น้อง แต่อันนี้สิราคาแพงนะ ขึ้นจมูกเลยเผ็ด เดี๋ยวมันอาต้อยสิแก้ข่าว แล้วต้อยบอกเรื่องที่ว่ากฎหมายยูทูบเนาะพี่น้อง โอ้ย ฉุน ฉุนหอม เอาข้าวก่อนพี่น้อง ที่ว่าอัน บอกต่อบอกค่ะ ว่ากับตอนนี้ถือได้อีก ที่อาต้อยบอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนพู้นว่า ยูทูบก็จะมีกฎใหม่เนาะ ก็จะคนที่ทำคลิป 8 นาทีขึ้นไปตอนนี้มีสิทธิ์ไปใส่โฆษณาเอง แต่ถ้าพอช่วง 27 เดือนนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดือนกรกฎานี่ ก็จะมีกฎว่าเขาสิเพิ่มโฆษณาตรงกลางให้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดมาแล้วนะ ที่อันใดที่มันเกิน 8 นาทีขึ้นไป รู้สึกว่าทางยูทูบเขาสิใส่ให้เฮาเองเนาะ ถ้าต้อยฟังบ่ผิดนะพี่น้อง พอถามลูกแล้ว แล้วลูกบอกว่าหลังจากนั้นเฮาก็จั่งไปใส่โฆษณาของเฮาเพิ่มตรงกลางเอาเนาะ แต่สำหรับอาต้อย ความคิดของอาต้อยเนาะ อาต้อยบ่อยากใส่โฆษณาเพิ่มพี่น้อง เพราะอาต้อยมีความรู้สึกว่าอาต้อยเฮ็ดคลิปสั้น หรือว่าอาต้อยบ่ได้ใส่โฆษณาเพิ่ม อาต้อยมีรายได้ ถามว่าดีขึ้นบ่ มันดีขึ้นนะพี่น้อง ดีขึ้นกว่าเฮาใส่หลาย อาต้อยก็เห็นช่องใหญ่หลายคนเขาบ่ใส่โฆษณาเพิ่ม เฮ็ดคลิปบ่ถึง 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ โอเค แต่คลิปเกิน 10 นาทีเฮาก็อาจจะใส่ไปอีกจุดหนึ่งพี่น้องเนาะ ถ้าใส่หลายเฮาก็ได้โฆษณาหลาย แต่อาต้อยมันคือว่า ไผสิมาเบิ่งโฆษณาให้เฮาหลายปานนั้น อีกอย่างหนึ่งสงสารเพื่อนๆเนาะ ที่มาเบิ่งให้เนาะ ก็มีแต่โฆษณา โฆษณาเข้า เพราะอาต้อยเคยไปเจอหลายช่องอยู่ คือเบิ่งแต่อาต้อยวิ่งหาหมู่น่ะ อาต้อยไปหาทุกคนได้จ้ะพี่น้อง ทั้งที่อาต้อยไปคอมเมนต์ไว้คลิปเดียว แต่อาต้อยเบิ่งสองสามคลิป เพราะอาต้อยย้านมันไปติดสแปมนั่นนะพี่น้อง อาต้อยแล่นหาทุกคน เพราะบางมื้ออาต้อยแล่นไปสำหรับเพื่อนใหม่เนาะ อาต้อยก็สิแล่นได้ประมาณบ่เกินห้าคน แต่อาต้อยไปหา 3-4 มื้อก็รอเด้อพี่น้อง 2-3 อาทิตย์ก็รอ แล้วเพื่อนสิมาหาอาต้อย อาต้อยก็ไปจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่ง เพราะว่าอาต้อยสิเบิ่งนี่ คือเบิ่งจบนะพี่น้อง อาต้อยมันต้องใช้เวลาเนาะ อาต้อยพยายามไปหาทุกคน แล้วมื้ออาต้อยก็เสี่ยงนะพี่น้อง ใส่สามเครื่องเลย อาต้อยก็เสี่ยงนะ เพราะว่าอยากไปหาเพื่อนเร็วๆ เพราะอาต้อยเบิ่ง อาต้อยบ่ข้ามโฆษณา คือเบิ่ง ไปเจอโฆษณาลางอันนั่น ครึ่งชั่วโมงก็มีพี่น้อง อาต้อยก็บ่อยากกดข้าม ลางเทื่อโฆษณาเขาก็ดีดีนะ เดี๋ยวอาต้อยถามลูกอีกครั้งหนึ่งเรื่อง 8 นาที อาต้อยว่าเขาใส่โฆษณาให้เฮาแหละ เฮาต้องไปติดตั้งอันนี้ไว้นำ ไอ้อัตโนมัติเนาะ เห็นลูกบอก ตอนแรกอาต้อยก็เข้าใจว่า YouTube เขาสิมาใส่ให้เฮาเลย ทุกคลิปอะนะพี่น้องแต่บ่แม่นเฮาก็ต้องไปตั้งของเฮาเองจังซี่แหละ คือเปิดสร้างรายได้แต่ YouTube สิมาใส่ตรงกลางให้เฮานำน่ะนะอาต้อยคิดเนาะ แต่ อาต้อยมาสังเกตของอาต้อยบางคลิปก็มีโฆษณาตรงกลางเด้อพี่น้องให้สังเกตเด้อ อาต้อยเบิ่งอยู่มีตรงกลางแล้วก็ตรงท้าย คลิปของอาต้อย9 นาทีน่ะ คลิปก็คือเป็นคลิปหยังเนาะ คลิปน้ำจิ้มลูกชิ้นแม่นแม่นมีโฆษณาตรงกลางของอาต้อย ขอโทษด้วยพี่น้องกินกับว่าไปโอ้ยเนาะ แต่อาต้อย ให้ข้อมูลผิดพลาดอาต้อยก็ขอโทษเด้ออาต้อยดีใจเนาะ มันนุ่มอีหลี อย่ากาดตกกันเด้อพี่น้องกินร้อนช้อนกลางช้อนเราหรือช้อนฉัน เอาต่อเรื่องเบิ่งเอาแต่ไม่ลูกชิ้นมานำ อร่อยแก่เผ็ด ย่างให้คุณลุงกินอาจารย์ก็กินน้ำแล้วตอนแรก โอ้น้ำจิ้มอาต้อยแซ่บอีหลีพี่น้อง เพิ่มใส่แป้งมันเลยจ้ะแต่มันบ่เหนียวน้ำตาลนะพี่น้องสังเกตว่าอาต้อยเคี่ยว มันยุบลงบ่หลายเด้ มันเหนียวตรงแอปเปิลจ้ะเนื้อแอปเปิลมันฟุยมันฟูขึ้น ถ้าตอนเห็นเกาหลีเนาะยามเคยเขาก็มักเอาแอปเปิลเนาะมาปั่นใส่น้ำพี่น้องบ่ว่าอีหยังเนาะมันเฮ็ดให้น้ำซอส มันเข้มข้นน่ะ จ้าจ้าบอกแม่ คือน้ำจิ้มที่เฮากินอยู่เมืองไทยเลยว่าซั่นเพิ่นมัก ไปดูก่อนอาต้อยเฮ็ดน้อยน่ะนะ แม่เฮ็ดหลายอยู่ฉันแบ่งไปให้คุณป้าละขวดนึง ขวดละครึ่งลิตรเอาไปเพิ่นอาต้อยเก็บไว้มันก็ได้ลิตรนึงนะพี่น้องลิตรกว่าเนาะ Very good, my friend. กินต้นมันเคาะน้ำออกกัน อยากมีหนอนเสียงอยู่ในนี่ อาต้อยย่านตับ พี่น้อง แซ่บ คือรายละเอียด เริ่มเผ็ดละ 10 กว่านาที หอมมันขึ้นจมูก จิ้มน้ำ นุ่มนุ่ม อาต้อยเอาหมักกับโซดาไว้ตัวพี่น้อง หมักโซดาแล้วก็เอามาล้างออกหมักค้างคืนไว้เนาะ แต่มื้อนี้อาต้อยเอาเฮ็ดแบบไปแช่แข็งไว้ ค้างคืนแล้วอาต้อยหมักเครื่อง แพ็คใส่กล่อง อัดช่องฟรีซไว้บัดนี้ เอาขึ้นมาก็มาย่าง อร่อยพี่น้อง อร่อย เนื้อนุ่มมากเลยนะ กัดให้เบิ่งเลย ก็เห็นในลางคลิปผู้ลางคนกินบอก อุ้ย นุ่มๆ เนื้อนุ่ม เห็นยำ ยำกลืนก็บ่ได้บัดนี้ <laughs> อาต้อยกำแต่ลางคน ไปเจอหม่องเหนียวมันบ่ ทีนี้มันก็ยับได้เดียว อาต้อยขำขำ บางคนก็บอก อุ้ย เนื้อเหนียว เนื้อเหนียว <laughs> แต่ก็กิน เนื้อเหนียวยังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ รับไปย่างเลยพี่น้องมึง อะไรบ้าง ก็ฮักกันแพงกันเด้อจ้ะ เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักพี่น้อง ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาก็มีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ผิดพลาดประการใด อาต้อยก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาอาต้อยเนาะ ฮักๆ ทุกคนเลยจ้ะ จากใจจริงของอาต้อย และมื้อนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะ สวัสดีจ้า